พี่น้องครับคลิปที่ 3 ของวัน พุธที่ 26 มิถุนายน 2567 พี่น้องดูครับ โอ้โห ดูองค์พระเยซูโดดเด่นไหมอุ้ย พี่น้อง ชาว คริสตชน จะเห็นองค์พระเยซูแล้วโอ้โห ผมยอมรับเลยว่าไม่แปลกใจเลยที่พี่สุบินแกร่ำรวย เพราะพี่สุบิน มีความเชื่อนับถือ องค์พระเยซูคริสต์เป็นที่หนึ่งเลย พอพูดถึงองค์พระเยซูคริสต์ปุ๊บพี่สุบิน บอกขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเลย <laughs> พี่สุบินบอกแบบนั้นพี่น้องดูครับนี่ มาพี่น้องตาม Toy Kuwan มาแล้วครับ สนามหญ้าเริ่มดีขึ้นแล้วหลังจากก่อสร้างเราเอาทรายอะไรมากองที่นี่พี่น้องดูเริ่มดีขึ้นไหมสวยเริ่มเขียวแล้วพี่น้องดู วันนี้อากาศดีมากเลยไม่ร้อนหลังจากที่เราก่อสร้าง ฐานองค์พระเจดีย์ของพี่ซันนี่สราวุธอัดชื่นนี่ดูพี่น้องดู มันทรายเซยมาตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วเพราะว่าคนงานใส่ปุ๋ยดูตลอดเลย และ นี่แหละครับวันนี้นะครับที่บอกคือ ต้นทองอุไร บริจาคโดยเสี่ยบอลพงษ์จักร จิรกิจเจริญวานิชพี่น้องดูนู่นเลยไปจนสุดลูกหูลูกตาแล้ว มาเป็นเลี้ยวมาทางนี้ ที่100 กว่าต้นนะวันนี้บริจาค50 ต้นผมก็ให้พนักงานเขาขุดรอเลยโน่นเลยครับเนี่ยมาถึงนี่เลยเนี่ย เสี่ยบอลจะบริจาคพี่น้องดูนะครับ Toy Kuwan จะยืนบนแท่น พระเจดีย์แท่น รองรับพระเจดีย์ของ พี่ซันนี่แล้วถ่ายลงพี่น้องดู โอ้โหแค่เห็นนี่ ก็ใช้คำว่าโคตรมีความสุขเลยพี่น้องดู อันนี้ของคุณพ่อยือพี่น้องดูนะครับนี่ เห็นต้นไม้ใบหญ้าพี่น้องดูนะครับดูความเขียวชอุ่ม <laughs> พี่โมดเตียนวีระสุวรรณนท์มาแล้วพี่โมดบอกโอ้โหอยากจะมาอยู่นี่เหลือเกิน <laughs> กำลังทำข้อตกลงกับพี่นิดเตียนวีระทุวดลอยู่ว่าแกจะมาได้ยังไงมาอยู่มาอาศัยตอนเป็นนะไม่ใช่ตอนตายนะ <laughs> พี่หมดดูแกมีความสุขมากเลยผมยอมรับเลยนะว่าถ้าเราเชื่อเราศรัทธาสิ่งใดเราจะเต็มที่มากเลยพี่หมดก็เช่นกันแกบอกว่าแกมาใครชวนไปไหน แกคิดอยู่แต่ว่าถ้าบอกไปสุสานแกมาทันทีเลยพี่น้องดู <laughs> พี่หมดดู <laughs> อีกสักพักหนึ่งพี่เบาพี่ใหญ่ก็คงกำลังเดินทางมาเพราะว่าแต่ละคนก็อยู่ไกลจากที่นี่นะแต่สิ่งที่ Toy Kuwan กำลังจะรีวิวพี่น้องดูพี่น้องดูครับ พี่น้องดูครับ เดี๋ยว Toy Kuwan จะมาดูมารีวิวตรงสนามหญ้าแป๊บหนึ่งนะครับ พี่น้องดู โอ้โห พี่น้องดูครับนี่ ป้าที่โทษสนามหญ้าเขียวไหม โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้ พี่น้องครับดูสนามหญ้า โอ้โห พี่น้องก่อนจะไปไกล สิ่งที่ขาดไม่ได้คือเขา พี่น้องดูครับ เขาเขียวชอุ่มเลย โอบอ้อม ปกป้องคุ้มครองสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรีพี่น้องดู วันนี้อากาศดีมากเลย ผมเห็นโอ้โหผมยอมรับเลยว่า พี่น้องดู วิว หาได้ที่สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรี อันนี้ป๋าสุวรรณเจริญสุข อันนี้พ่อแม่ Toy Kuwan อันนี้ Toy Kuwan นะครับนู่นก็จะเป็นพี่ตุ้ยมนตรีตันวัน แล้วก็พี่ลาน พี่น้องดูครับนี่ เห็นความเขียวของต้นไม้ใบหญ้าไหมพี่น้องดู โอ้โห Toy Kuwan มาที่ไรเลย <laughs> ก็จะถ่ายแต่สนามหญ้าให้พี่น้องดู มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะ ผมยอมรับเลยว่าโอ้โห อากาศดีด้วย เพราะว่าที่นี่น่ะ เขาเยอะ ที่นี่เขาเยอะเรียกชาวบ้านเรียกว่า เนี่ย พี่น้องดู องค์พระนี่ เรียกว่าองค์พระอยู่บนเขา วัดเขาน้อยชาวบ้านเขาเรียกนะ แต่ว่าป้ายเขียนว่าวัดป่าบำเพ็ญธรรมพี่น้องดู ดูองค์พระ นี่ครับนี่ โอ้โห อยู่ในสุสานเราห้อมล้อมด้วยความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วแต่ว่าใครจะเชื่อแบบไหน แต่สิ่งที่ Toy Kuwan กำลังจะรีวิวให้พี่น้องเราคือคลิปนี้คลิปที่3แล้วอะ <laughs> ยังไม่ทันไรหมดไป3คลิปแล้ว แต่3คลิปด้วยคุณภาพยังไงพี่น้องติดตามนะครับ Toy Kuwan สวัสดีครับ